ตึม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 ปลุกพลัก โอ้ ผลบนบอสซัม หนึ่งจุดห้า quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องแมงปอเท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่แมงปอนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้านแมงปอนะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถ add ไลน์ทักแมงปอไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม น่าจะเป็นเกมมาใหม่นะฮะก็คือ กรุณาออกหัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะ เป็นเกมนะฮะที่ให้เรานะครับผมนะอ่านำเหรียญมาโยนนะฮะซึ่งการโยนเหรียญก็จะมีหัวก้อยเนาะอ่าซึ่งถ้าเราโยนเหรียญเนี่ยได้หัวก็เงินคูณสองถ้าโยนออกก้อยนะครับก็จะได้เงินคูณ ศูนย์จุดห้า นะครับอย่างอันนี้นะฮะต่อรอบคลิกเนี่ยเราจะได้ห้าเหรียญเนาะถ้าออกหัวก็จะเป็นสิบอ่าเป็นคูณสองแต่ถ้าออกก้อยก็จะสิบเท่าไหร่อ่ะอันนี้ออกหัวสิบบาทเดี๋ยวออกก้อยก่อนอ่ะออกก้อยก็จะเหลือสามบาทอืมเพราะว่ามันคูณเท่าไหร่คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับให้เจ้านูบนะจากนูบกลายเป็นเทพเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมอยากจะมีวงล้อแบบนี้กับเขาบ้างนะฮะน่าเราน่าจะต้องไปสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีแท่งอะไรให้เก็บไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอเดินเก็บแท่งก่อนเป็นแท่งเรืองแสงนะครับเก็บมาอ่าเก็บมาเก็บมาเราทอยเก็บเงินไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคอ่ะเราเก็บแท่งตรงนี้มาเลยครับมันเรืองแสงให้เก็บเราก็เก็บเลยคนอื่นไม่เก็บเราเก็บครับอ่าเก็บมาปึ๊บอ่าซึ่งมันคืออะไรเอ่ยมันคืออ๋อมันคือตัวนี้อ่าเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือเราจะได้ไอ้สี่เม็ดม่วงๆนะครับอ่าเม็ดม่วงๆเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคมันมีโอกาสได้เกลือด้วยนะเมื่อกี้ได้ศูนย์ ไม่เป็นไรนะครับคือมันเก็บฟรีเราก็เก็บไปได้เรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเหรียญกันดีกว่าเนาะตอนนี้ได้เหรียญมาสักนิดหน่อยละอ่าก็อ่ะไปที่ Coin Shop ตรงนี้อ่าเราก็มาเลยครับกดโรไปอ่ะซึ่งผมได้เหรียญใหม่มาอ่าเหรียญใหม่อันนี้ทำเงินให้ผมได้ยี่สิบห้าเหรียญ ถึง สามสิบ เหรียญต่อ หนึ่ง คลิก cooldown อยู่ที่ สอง วินาทีนะครับ แล้วก็ถ้าออกหัวจะคูณ สอง ออกก้อยคูณ ศูนย์จุดห้า จากเมื่อกี้ต่อรอบผม สิบ นะ ตอนนี้กลายเป็นต่อรอบคือ ห้าสิบ กว่าแล้วนะครับ แต่แน่นอนนะครับ เกมนี้เป็นเกมเปิดมาน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งไหม ก็มีโค้ดมาให้ได้กรอกเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้คอมเมนต์ละกันนะครับ ก็ลองใส่โค้ดกันดู เดี๋ยวผมก็ใส่โค้ดสักครู่ เรียบร้อยนะครับผมนะ จากเมื่อกี้เรามีเงินอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย เนาะ ผมก็ใส่โค้ดมาทั้งหมดแหละ ซึ่งตอนนี้โค้ดที่ผมใส่มาก็จะเป็นอย่าง Money โอ้ Money นะครับ คือแบบได้เงินคูณเยอะขึ้นต่อรอบนะฮะ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ Roll Lucky โอเค Money โอเค โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นโค้ดที่ผมใส่ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะแปะนะฮะ โค้ดไว้ให้ทุกๆคนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ roll คือแบบเยอะมาก อ่ะ คือการที่เราจะกด สิบ roll ได้เราต้องไปจอยกรุ๊ปนะ เดี๋ยวผมขอไปจอยกรุ๊ปสักครู่หนึ่งแล้วกัน เนาะ จะได้กดคูณ สิบ ได้ โอเคเนาะ วิธีการจอยกรุ๊ปก็มาตรงนี้ ไปที่ อ่า developer กด join community ครับ กดหน้าได้แล้วนะครับ สุ่มทีละ สิบ ครั้ง มาดูซิ โอ้ นี่ครับ เราได้แมกมานะครับ ต่อรอบคือ หนึ่งร้อย ใส่ไปเลย อ่า เหรียญแมกมายัง ยัง โอเค มันมีคูณอีกอะ จาก หนึ่งร้อย กลายเป็น โอ้ คูณเยอะมากครับตอนนี้ หกร้อย นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ อ๋อ จะเป็นในส่วนของการ อืม เขาเรียกว่าเป็นการที่เราเอาเหรียญมารวมเนาะ อ่า ช่วงเว้นของเขาเนาะ เอาเหรียญมารวม ซึ่ง เฮ้ย ราคาก็แรงเนาะ ราคาดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค สุ่มมา เฮ้ย โอ้โห Legendary นะครับผมนะ ผมสุ่มได้มา หนึ่ง โอ้โห สองพัน ต่อคลิก <laughs> โอ้ สองพัน ต่อคลิกครับผม อ่า นี่ สองพัน ต่อคลิกอันนี้ โอ้โห แป๊บเดียวเงินพุ่งกระฉูดเลยนะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่าทางเนาะ อ่ะ ซื้อไปเลย อ่ะ เป็นในส่วนของท่าทางนะครับ ก็น่าจะเป็นท่าที่เราใช้เปิดละมั้งใช่ไหม อืม ใช่ไหม กด G อ๋อ เป็นท่าทางนะครับ เออ กด G กด G เป็นท่าทาง นี่นะครับ เป็นท่าเต้นนะ เฮ้ย เฮ้ย ซื้อก่อน <laughs> มาครับ สุ่มกันต่อตอนนี้เงินเราขึ้นมาไวมากครับผมนะ โอ้โห เพราะว่าเราได้เหรียญอันนี้มาทำเงินนะฮะ ผมกดมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ยังเป็นเหรียญนี้นะครับ ที่แพงที่สุดอยู่เนาะ อืม ผมว่าเราเก็บเงินกันดีกว่า เพราะว่าผมกดไปเยอะมากเลย ไม่มีเหรียญอะไรที่มันแพงกว่านี้แล้วอะ อืม ใช่ไหม ผมไม่เห็นอะไรที่มันแพงกว่านี้แล้ว เดี๋ยวกดให้เหลือสักประมาณ สาม นาทีแล้วกันปะ เดี๋ยวถ้าไม่ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรแพงก็เดี๋ยวใช้เหรียญนี้หาเงินแล้วครับ อ่า เป็นไม้ที่เราเก็บมาช่วงต้นเกมเนาะ ก็เอามาซื้อบัฟได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะ อันนี้น่าจะบวกเงิน เราใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว เอ้า ไม่ใช้ไม่ได้อะ โอเค นี่ฮะ บวกเงิน บวกโชคนะฮะ บวกสปีด โอเคนะครับ ก็จากที่เมื่อกี้นะ เออ ผมแบบเดินเล่นไปเดินเล่นมานะฮะ และสิ่งที่ผมเห็นนะฮะ เรียกได้ว่าก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ ตอนแรกผมก็งงว่า เอ้ย ทำไมต้นไม้เนี่ยมันมีต้นเดียวนะครับ เนี่ยต้นเนี่ยที่แบบมันมีแสงอะไรแปลกๆออกมาเนาะตรงเนี้ย ผมก็เลยสงสัยว่า เอ้ย มันคืออะไร ก็เลยแบบกดจิ้มๆนะฮะ เนี่ย สรุปนะฮะ ผมตกลงมาข้างล่างนะครับ แล้วมีตัวอะไรไม่รู้ครับอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย แล้วซึ่งตอนผมกดเนี่ย คือมันกดไม่ได้ครับ เขาบอกผมต้อง อ่า น่าจะเป็นเลเวลตรงนี้ห้าเนาะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นเลเวลห้าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ ต้นนี้เนาะ ก็คือวิธีการลงก็คือชิดต้นไม้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดกล่องเลยว่าผมได้อะไรบ้าง อ๋อ มันก็คือจะเพิ่มกล่องตรงนี้ อ่า เป็น Lucky ยี่สิบห้า แล้วก็ Money โอเค โอ้ หนึ่งแสน รอบละแสนเลยเหรอ อย่างงี้ก็หมดตัวดิ โอ้โห เงินสองล้าน เผาผ่านแป๊บเดียวแล้วไม่ได้อะไรใหม่เลยตรงนี้ หรือว่าของตรงนี้เราต้องคราฟเอาอย่างเดียว มาครับทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมได้ปล่อยฟาร์มทิ้งไว้ ก็เลเวลเจ็ดละ มีเงินอยู่ เก้าล้านนะครับ อ่า ย่าน ใกล้เข้าเลเวลแปดแล้วเหมือนกันนะครับ อีกประมาณสัก สองร้อย กว่า อี พี เนาะ อ่ะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ เก้าล้านสามแสนแล้วนะครับ อ่ะครับ กดสิบโปร แล้วก็กดไปเลยทีละแสนแบบเร็วๆ แบบเร็วๆ ว่องๆ ไวๆ ไปเลย เออ จะมีโอกาสได้หนึ่งในแสนไหม Black Hole Coin นะ เหรียญอวกาศเรียบร้อยครับผมนะ หมดละ เก้าล้าน เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้เหรียญ โอ้โห คือไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ เออ ไม่ค่อยได้อะไรเลยอะนะ ซีกไฟ ซีกไฟ อ่ะ ซีกไฟ แล้วก็โอเค ได้ซีกไฟ ขาดอันนี้สามอัน หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมคราฟเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะครับ ผมกดคราฟมาเลย นึกว่าจะเป็นระดับสูงกว่านี้นะครับ ระดับมิสติกเองอันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง โอ้ แสดงว่าพวก Godly นี่น่าจะของจริงนะ Godly Secret นะ อืม เอาไปสปาว เรียบร้อย ผมได้มาแล้วครับผมนะ เหรียญอันนี้ โอ้โห เล่นมาต้องนาน นี่ครับ ได้มาแล้วครับผม โอ้โฮ สุดยอดมากบอกเลย อืม สี่พัน อันนี้คือออก อ๋อ ถ้าออกหัวนี่ หมื่นหกพัน มีบัฟมีอะไรอีกนะ อ่า เก็บอะไรพวกนี้ได้อีก นี่ โอ้ ก็ถือว่าสุดยอดมากครับ อืม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ